สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
หญ้าให้อะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นฟางไม่ว่าจะเป็นยาผสมหรือยาอะไรก็แล้วแต่
กินดีมาก
กินง่าย กินดีมาก
ครับผม
เลี้ยงง่าย
ครับผม ทนต่อโรคไหม
มัน ทนต่อโรคอีก เขาไม่ติอะไรเลยสักเม็ดเลยนะ
วัวไทยบ้านนี่แหละครับ
ใช่ใช่
เวลาวัวของคุณอามันไม่ค่อยกินหญ้าหรือไม่สบายนี่คุณอาจะเอาใบรังจืด
ใช่
ทำยังไงครับคุณอา
ก็เด็ดเอาใบ
ครับผม
นี่เลยยกตัวอย่างเดี๋ยวเด็ดให้ดูก่อนนี่เลยใช่เลย
นี่คือใบรังจืด
นี่เป็นรังจืดใช่
ครับผม
นี่
ทำยังไงครับทีนี้
ทีนี้เอาไปตำแล้วก็
ตำ สวัสดีครับคุณอา
ครับสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
โอ้ยทีนี้อยู่ที่บ้านห้วยทุ่งครับนี่
บ้าน ห้วยทุ่ง
บ้านห้วยทุ่ง
ตำบล
ตำบลประดู่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
อันนี้คือวัวของคุณลุงแล้วกันเนาะ
ใช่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 
เป็นวัวสายพันธุ์อะไรครับนี่
อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์พม่าละมั้ง
ทำไมถึงว่าเป็นวันพันธุ์พม่าครับ
เอานามสกุลผมพันธุ์พม่าไง
อ๋อ <laughs> ไอ้วัวสายพันธุ์อะไรวัวไทยบ้านหรือวัวลูกผสม
น่าจะเป็นผสมครับผสมอันนี้ผสม
อ๋อ ครับผมเริ่มต้นนี่คุณลุงเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรครับ
น่าจะเป็นพื้นบ้านเลย
พื้นบ้านเรา
พื้นบ้านแบบของบ้านเราปกติ
วัวไทยบ้าน
ไทยบ้านปกติเลย
เลี้ยงง่ายไหมครับวัวไทยบ้าน
ง่าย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 ครับ
แล้วทำไมถึงได้มาเลี้ยงพวกสายพันธุ์นี้ล่ะครับ
เอาก็ มันก็เปลี่ยนแต่ละปีมันก็
พัฒนาสายพันธุ์
ใช่ มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนจะดีพันธุ์ไหนไม่ดีเราก็ต้องดู
ครับผม
ว่าโอเคไหมพันธุ์นี้โอเคไหมพันธุ์นั้นโอเคไหม แต่ละปี2 ปี 3 ปีเราก็ต้องดูนะ
ครับผม
ถ้าว่าเราไม่ดูมันก็ เฮ้ยจะไปเลี้ยงทำไมถ้าไม่ดูเลย
โอเคครับเอาง่ายๆก็คือคุณลุงนี่ลองเลี้ยงดูว่าสายพันธุ์ไหนดีเนาะเมื่อเทียบกับวัวไทยบ้านเนี่ยไอ้พวกนี้ดีไหม
ครับ ผมว่ายกตัวอย่างผมว่าเลี้ยงพันธุ์ อย่าจะว่าพันธุ์พม่าอีกนะ เอาพันธุ์พื้นบ้านเรานี่เลยดีที่สุดเลย
ครับผม
เอาพันธุ์พื้นบ้านเราดีที่สุดขายสะดวกอีกต่างหาก แต่พวกนี้ถ้าว่ามันโตขึ้นมาถ้าว่ามันนี่ยกตัวอย่างอย่างแบบนี้นี่
ครับผม
ซี่โครงอะไรเรา ดูแล้วมันโอ
ไม่สว้ย
ไม่สวย
ครับผม
ซี่โครงมีกี่ซี่ เห็นได้หมดเลย
อ๋อ ครับผม
มันก็ไม่สวย ใช่
แต่ถ้าเป็นวัวไทยบ้านนี่ไม่มีอย่างนี้แน่นอน
โอ้นั่นแบบนั่น
อ่ะพาผมไปชมหน่อยนะ
ครับผม
เนี่ยผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูวัวไทยบ้านของคุณอาแล้วกัน
มา
ไอ้นี้ไม่มีสุดเลยใช่ไหม
ไม่มีเลย
ไม่มีซี่โครงให้เห็นเลยเนาะ
นี่ นี่อย่างยกตัวอย่าง
อ๋อ ตัวนี้เลยเนาะคุณลุงเนาะ
นี่พัน
อ๋อไทยบ้านเรา อ้วนอยู่เนื้อเลย
เดี๋ยวจะว่าพันธุ์พม่าอีก
<laughs> ครับผม
มันก็ไม่ใช่เลย
วัวไทยบ้านเรานี่ก็คือ
ใช่ใช่ใช่
กินดีแล้วก็อ้วนเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นวัวอย่างนั้นก็ไม่อ้วนเท่าไหร่เนาะ
ไม่อ้วนเท่าไหร่
ขนาดว่าอยู่คอกเดียวตัวเดียวเลยเนาะนั่นน่ะอ๋อครับผม
ใช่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 ครับผม นี่อย่างนี้ดูที่นี่
ครับผม
เห็นแต่ซี่โครง
แสดงว่าตอนนี้คุณลุงน่าจะเจอคำตอบแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วครับ
เลี้ยงวัวไทยบ้านดีกว่า
ดีกว่า
ครับผมแล้ววัวไทยบ้านเนี่ยต้องผสมเทียมผสมอะไรไหม
ดี ผสมครับผสมเหมือนกัน
ผสมเหมือนกัน ครับผม
ก็อยู่ที่ว่าแล้วแต่เราจะเลือกว่าจะเอา พ่อพันธุ์อยู่ในบ้านมันก็มีอยู่แต่ว่า ตัวมันก็สูงเนาะบางทีเราจะมาทับตัวเล็กๆแบบนี้มันก็ไม่ได้
ครับผม อ๋อ
มันไม่มี
ตอนนี้ราคาไม่มี
ไม่มี
แล้วทำยังไงถึงยังเลี้ยงอยู่ได้ครับ
ก็ไม่รู้ยังไงคนเคยเลี้ยงแล้ว
อ๋อ
มันทิ้งไม่ได้ไง
โอ้คำพูดนี้ดีมากเลยครับ
เอาจริงๆนะคนเคยเลี้ยงคือปู่ย่าตาทวดแกเคยบอกว่าอย่าไปทิ้งวัวทิ้งควายนะ มีอยู่บ้านตัวสองตัวก็ยังดีกว่าเราไม่มีอะไรสักอย่างเลย
อย่างนั้นเลย
ใช่
อ๋อ
เอาจริงๆนะผมพูดจริงๆนะนี่อายุกับปู่นี่เลย
ครับผม ครับผม
เออ
คือ ถ้าเราเป็นคนเลี้ยงมาก่อนแล้วเนี่ยควรที่จะมีติดบ้าน
ใช่
อืม
นี่อย่างนี้เลยนี่
ครับผมเหมือนที่
นี่ถ้าว่าเราส่งไปนี่อย่างนี้ก็ประมาณ12,000นี่เอาคุ้ม
ทุกวันนี้แหละครับ
ใช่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 
อ๋อ
นี่12,000นี่ยายที่เขาขายเมื่อวานนี่ยายได้เท่าไหร่ยาย ได้12,000โอ้ยายนึกว่าได้22,000เขาให้แค่12,000เองโอ้ยยายต่อไปเราอย่าไปเลี้ยงเลยเดี๋ยวหาเลี้ยงตั๊กแตนดีกว่า
อ๋อครับผมวัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับ
วัวก็ส่วนมากก็จะกินหญ้าผสมกับฟางครับ
หญ้ากับฟางแค่นั้น
ใช่ใช่
หัวอาหาร
หัวอาหารไม่มี
ห้ามกินเด็ดขาด
ไม่มีอยู่บางครั้งแต่ว่าแต่ก่อนมีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
อ๋อ ทำไมเขานะ
ราคามันไม่ให้ไง
อ๋อ
เราไปสู้หัวอาหารมาให้วัวมันก็ไม่ได้เลย
ก็ขาดทุนสิเนาะ
อ้าวเราก็ขาดทุนเลย
ครับผม
เราก็ต้องเอา หญ้าฟางมั่งฟางมั่งแล้วก็หญ้าอยู่เราแถบๆนี้เลยหญ้าเปียหญ้าหวานหญ้าอะไร
ครับผม คุณอาภูมิใจกับการเลี้ยงวัวมากไหมครับ
ก็ภูมิใจนะ ภูมิใจคือหนึ่งเวลาเราจำเป็น
ครับผม
แต่สมัยแต่ก่อนนี่ เวลาเราภูมิใจนี่ คือภูมิใจแบบไหนภูมิใจคือหนึ่ง เวลาเรามีอุปสรรคปุ๊บ
ครับผม
เฮ้ตัวนั้นตัวนี้ยาย
ครับผม
พอส่งได้ไหม
อืม
เรามีอุปสรรคแล้วเลย
ครับผม
เราได้ปล่อย
ครับผม
มันจะ เอามาแก้ปัญหา
อืม
ส่ วนที่ว่านั่นเลย
ครับผมก็คือจำเป็นต้องใช้เงินก็
ใช่ใช่
ตัวนี้ได้เลย
ได้เลย
ครับผม
นี่เราก็เอาส่วนนี้ไปแก้ปัญหา
ครับผม เวลาวัวของคุณอามันไม่ค่อยกินหญ้าหรือไม่สบายนี่คุณอาจะเอาใบรางจืด
ใช่
ทำยังไงครับคุณอา
ก็เด็ดเอาใบ
ครับผม
นี่เลยยกตัวอย่างเดี๋ยวเด็ดให้ดูก่อนนี่เลยใช่เลย
นี่คือใบรางจืด
นี่เป็นรางจืดใช่
ครับผม
นี่
ทำยังไงครับทีนี้
ทีนี้เอาไปตำ
ตำ
แล้วก็เอาน้ำมาใส่แล้วก็ บิด บดเอาแต่น้ำ
ครับผม
แล้วก็ไปละลายน้ำให้วัวกิน
อ๋อคือละลายน้ำที่มีอยู่แล้วให้วัวกิน
ใช่ ใช่
แก้โรคอะไรครับพวกนี้ขับพิษ
อันนี้น่าจะเป็นขับพิษขับอะไรสักอย่างแม้แต่คนก็ยังกินได้นะนี่
อ๋อ ครับผม
นี่ใช่เลยนี่เป็นรางจืด
แสดงว่าถ้าเกิดว่าเลี้ยงวัวควรที่จะมีใบอย่างนี้อยู่ที่คอกวัว
ใช่ต้องมีโอ้ถ้าบ้านไหนไม่มีเขาบอกว่าบ้านนั้น มันยังไงล่ะ
ไม่พร้อมเนาะ
ไม่100% เอา
โอเค
พูดตรงๆว่า
ครับ
คือพูดถึงว่าไม่100%นี่ดูเด้อนี่รางจืดเด้อนี่
ครับผมคืออย่างน้อยเลี้ยงวัวควรที่จะมีใบนี้ติดอยู่กับคอกวัวเนาะ
มี พูดถึงไม่ใช่ว่าแต่วัวแม้แต่คนก็เหมือนกัน
ครับผม
คนก็เหมือนกัน
โอเคมีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับ
พูดถึงว่ามีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม คำว่าเหนื่อยคำว่าท้อมี ไม่ว่าแต่ใครเรามีทุกคนแต่ว่าไม่ออกอาการเขาเลยว่า
ครับผม
ทำแบบยังไงล่ะอยู่ด้วยกันหรือว่าอยู่กับพี่น้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ใครพูดอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องช่วยกันดูแลกันซึ่งกันและกันนั่นแหละ
โอเคครับ
ใช่ครับผม
ทำไงก็ได้ให้ข้ามมันไปได้เนาะ
ครับผม
ครับผม อันนี้คือพื้นที่ที่คุณอาปลูกหญ้าให้วัวเนาะ
ครับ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 
ครับผมคุณอาปลูกหญ้าอะไรบ้างครับแพงโกล่าเนเปีย
หญ้าก็ส่วนมากก็จะเป็นหญ้าเปียกับหญ้าหวานเลยครับ
กับหญ้าหวาน
ครับ
ทำไมถึงเลือกปลูกสองสายพันธุ์นี้ครับคุณอา
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งสมัยใหม่ๆเลยที่เอาวัวเข้ามาก็คือ เอาวัวมาปุ๊บ
ครับผม
ประมาณ5 6 7 ตัว พอดีปลูกหญ้าหวาน แล้วก็เลยหญ้าหวานมันขึ้นช้า
ช้า ครับผม
ก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นหญ้าเปีย
เนเปีย
เนเปียหญ้าเปียหรือเนเปียนั่นแหละ
ครับผม
ใช่ นี่
อ๋อ
ที่มีส่วนเศษอยู่นี่
ครับผม
ใช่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 
แสดงว่าเนเปียนี่ให้ผลตอบแทนดี
ดี
ก็คือเหมาะกับคนที่มีวัวเยอะๆ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ก็เลยไปสั่งเครื่องมาเครื่องหนึ่งไปสั่งเครื่องมาบดมันมีเครื่องบดอยู่
ครับผม
มีเครื่องอยู่นะ
ครับผม
มีเครื่องบดอยู่ แต่ว่าทีนี้ก็เลยคุยกับยายยายจะเลี้ยงไหม ยายแกบอกว่าแกจะเลี้ยงแกรักวัวมาก
ครับผม
แล้วนาจะทำไหมยายแกก็บอกว่าจะไม่ทำนาถ้าไม่ทำนาก็เอ้าเลี้ยงวัวถ้ายายเลี้ยงวัวก็เลี้ยงไป นี่หญ้ามันก็เพียงพออยู่หรอก
ครับผม
ครับ
คือตอนนี้ยอมสละที่นาปลูกหญ้าเลย
เพียงพอ ครับนี่ปล่อยแล้วนี่ว่าจะเอาหญ้ามาหว่านนะนี่หญ้าอะไรนะหญ้าที่เขาว่า
อ๋อครับผม ครับผม แพงโกล่า
แพงฝรั่งอะไรนี่แหละ
อ๋อครับผม คือตอนนี้ไม่ทำนาแล้ว
ยังไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วยกเลิกแล้วนะไม่เอา 10 กว่า21หรือ 22 เนี่ยตัวขนาดนี้เลย
โอ้โห ตัวขนาดนี้ครับ ทุกวันนี้แล้วครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้11 12เขาจะให้ไหมนี่
อ๋อ
เอาจริงๆไม่ได้เลยนี่
หายไปครึ่งหนึ่งเลย
มันหายไปไม่รู้ยังไงถ้าพูดถึงแล้วถ้าผมพูดนะผมว่าโอ้ยรัฐบาลก็น่าจะช่วยเหลือมั่งให้มันมีราคามั่ง
ครับผม
พูดถึงว่าขนาดนี้ขี้หมูขี้หมาก็ให้มันอยู่ประมาณสัก13 14 15น่าจะโอเคกันอยู่
น่าจะพอได้เนาะ
ครับ
ครับผมแต่
นี่อย่างตัวนี้เหมือนกันนี่ตัวนี้เห็นแต่ซี่โครง
ขนาดรุ่นนี้แต่ก่อน
ว่าเอาออกปุ๊บถ้าว่าเคลียร์ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วปุ๊บจะกองไว้เดี๋ยวจะเก็บใส่กระสอบใส่ถุงใส่อะไรไว้
อ๋อครับผม
มันจะมีลูกค้า
คือ
เขามาสั่งไว้ คนนั้นก็จะเอาประมาณสัก10 ถุง20 ถุงก็
ขายขี้วัวได้ดีกว่าวัวอีกตอนนี้
ใช่ถุง30 บาทครับผม
อื
เอาจริงๆ
ม ครับผมแสดงว่าตอนนี้ไม่ต้องขายวัวแล้วขายขี้วัวแทนอ๋อ
<laughs>
แต่ว่าก็ดีนะผมว่าคอกวัวของคุณอาก็สะอาดไปในตัวด้วย
ครับผม
อ๋อเพราะคุณอาเอาออกทุกวัน
ออกทุกวันเคลียร์ออกทุกวัน
ต้องเคลียร์ไว้
ขี้วัวก็ขายได้ทุกวัน
ได้
มีออเดอร์ตลอดเลย
จะมีออเดอร์มาตลอดแต่ว่าไม่มีเวลา
โกย
มาเคลียร์ใส่ถุงให้ไง
อ๋อครับผม
ครับ
คุณอาขายกระสอบละเท่าไหร่ครับ
30 บาท
อยู่ได้ไหม30 บาทเนี่ย
ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ช่วยพี่น้องทางที่เขามาซื้อด้วยแล้วก็
ครับผม
อาศัยว่าได้วันละ10 บาท20 บาทก็พอให้ลูกหลานได้ไปโรงเรียน
ยังดี ครับผม
ลูกมา
วัวไทยบ้านนี่ในความรู้สึกที่คุณอาลองเลี้ยงลูกผสมคุณอาคิดว่าวัวไทยบ้านนี่ดีที่สุดละ
ใช่ครับใช่
ดียังไงบ้างครับ
ดีก็คือหนึ่ง เวลากินหญ้าไม่เพียงพอ
ครับผม
ถ้าว่าเป็นวัวพันธุ์ที่ว่าสูงๆหน่อยนะ
ครับผมเหมือนอย่างนี้นะลูกผสมอย่างนี้เนาะ
มันจะเห็นซี่โครงเลย
อืม
ซี่โครงมันก็ลงมา
หนึ่งก็คือวัวไทยบ้านกินง่าย
ใช่ ถ้าว่าเป็นวัวไทยบ้านอย่างที่เห็นนี่แหละ
ครับผม
นี่ซี่โครงมันก็ไม่มีมันก็เต็มที่ของมันอยู่ถ้าว่าให้กินเต็มที่มันก็โอเคเลยแต่ว่าช่วงนี้คือช่วง
อืม ครับผม ครับผม หน้าฝน
ทำนาเนาะ
ครับผม
ช่วงทำนาบางทีหญ้าเยอะอะไรก็มันก็อาจจะลำบากหน่อยไปนิดนึงถ้าว่าเรา
ครับผม
ปลูกหญ้าปลูกอะไรมันก็โอเคนะ
อืม
เครื่องอะไรเราก็มีอยู่
ครับผม
พูดถึงว่า พันธุ์ไทยนี่ การให้หญ้าให้อะไรก็แล้วแต่
ใหญ่กี่ก็ไม่หมื่น
ไม่ว่าจะเป็นฟางไม่ว่าจะเป็นยาผสมหรือยาอะไรก็แล้วแต่
กินดีมาก
กินง่าย
อืม
กินดีมาก
ครับผม
เลี้ยงง่าย
ครับผมทนต่อโรคไหม
มัน ทนต่อโรคอีก เขาไม่ติอะไรเลยสักเม็ดเลยนะ
วัวไทยบ้านนี่แหละครับ
ใช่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 พันธุ์ไทยของเรานี่แหละ
อ่า
ใช่ใช่ใช่พันธุ์ไทยเรานี่แหละ
ครับผม
จะกินง่ายแล้วก็เลี้ยงง่ายด้วยอีกต่างหาก
พ่อค้ามาซื้อก็ไม่เคยติด้วย
ไม่เราว่าราคาไปเลยมันก็โอเค
น้อย
ราคาโอเคอีกต่างหากนะ
ดีกว่าลูกผสมอีก
ใช่
คือขายก็ไม่เจ็บตัวเยอะ
เฮ้ย
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
เวลาวัวไม่สบายนี่คุณอาสังเกตยังไงบ้างครับ
ก็ต้องดูว่าเขากินหญ้าไหม เขากินฟางไหม
อืม
ถ้าไม่กินนี่เรารู้สึกเลยเลยเจ้าของวัวเนี่ยต้องดูเลยเลยว่าวัวตัวนั้นตัวนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ครับผม
เราก็ต้องไปหายามาให้แก
หลักการง่ายๆคือสังเกตว่าวัวกินหญ้าหรือไม่กินหญ้า
ใช่
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
คือปกตินี่วัวจะกินหญ้า
ใช่ต้องกิน
แต่ถ้าไม่กินนี่มีอาการแล้วว่าน่าจะไม่สบาย
รู้แล้วว่าวัวตัวนั้นตัวนี้ต้องมีอาการแล้วเลย
อืมครับผม ก็คือใช้วิธีการสังเกตเอาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ก็เราไม่ใช่หมอเนาะ
แต่เราว่าสังเกตอาการได้
สังเกตอาการเพราะว่าเลี้ยงมา นานแล้วเลย
กี่ปีแล้วคุณนะ
โอ้
ปูนี่น่าจะยาวนะปูนี่
นี่ ออกมาอยู่นี่4 ปี
<laughs> อ๋อ
เลี้ยงตั้งแต่อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ในบ้านก็ 3-4 ปีเกือบ10 ปีเลยเลย
ครับผม ครับผม ให้คุณอาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
เดี๋ยวจะ เดี๋ยว ขอจุมกะก่อนเด้อ
ครับผม
คนสุรินทร์อย่างนี้เลย
ครับผม
คือถ้าจะเลี้ยงวัวถ้าว่าราคาวัวอย่างทุกวันนี่ผมว่าไม่อยากให้เลี้ยงหรอกไปเลี้ยงตั๊กแตนดีกว่า
อืม ครับผม
ครับผมอยากแนะนำว่าอยากให้เลี้ยงตั๊กแตนแม้แต่ผมก็เลี้ยงวัวเหมือนกันแหละ
อืม
แต่ก่อนนี่วัวผมไม่ใช่เท่านี้หรอกมันเยอะกว่านี้อีกมันเป็น 10 10 20 ตัว
ครับผม ครับ
แต่ว่ามันไปไม่ได้เพราะว่าราคาช่วงที่
อืม
อะไรนะไ
โควิด
โควิดนี่ช่วงนั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ราคาวัวมันก็ตก
ตกมาเรื่อยๆครับผม
ก็เลยอยากเปลี่ยน กิจการใหม่
โอเคครับ